ตังอภิวาเทธัมมังนามัสสา มันโน ภะคะวะโต สา มิ มายา สาภะคะวะโต
สรณังคัจฉามิ ยัมปิธัมมัง ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา
ดำรงไว้ซึ่งความรู้มิให้สตังค์ งบประมาณดังกล่าวเป็นเงินที่ได้รับจันฺททีโปมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบ
เอาเลยเนาะ
แต่นี่ปูใหม่เนื่องจากว่าพื้นไม้
เดิมเป็นห้อง ใคร พรรษาอาวุโสกว่ากันนะ
หลวงปู่จันทรีเรา
หรือพระอุดมญาณโมลี นับเป็น ความ
โล โก เวอันตรายโย สุขีสัมพิ ติโย โค เว ภวะอภิวาทนาสิ สัมปจายโน
ต่อไปนะคะขอกลับเรียนเชิญท่านคติยาชัยเอีย อดีตไวยาวัจกรนะคะแล้วก็ต่อไปขอเรียนเชิญคุณวันธนวันลำดับต่อไปค่ะแพทย์หญิงศรีสุดาทรงธรรมวัฒน์ค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุดรธานีฝ่ายการแพทย์นะคะ แล้วก็ท่านผู้ช่วย
ไป